รอยยิ้ม เสียงหัวเราะ ความสุขเล็กๆที่เกิดขึ้นในศูนย์เด็กก่อสร้าง ภายใต้การนำของครูจิ๋ว หรือทองพูนบัวศรี ผู้ดูแลโครงการของมูลนิธิสร้างสรรค์เด็ก ที่สอนเด็กๆมาเกือบ สามสิบ ปีแล้ว เนื่องจากตัวครูจิ๋วเองนั้นเคยเป็นผู้ที่ได้รับโอกาสมาก่อน จึงอยากจะมอบสิ่งที่ตัวเองเคยได้รับให้กับเด็กๆบ้าง และหวังว่าพวกเขาจะมองเห็นคุณค่าของสิ่งเหล่านี้
จริงๆครูจิ๋วก็เป็นคนที่รับโอกาสมาก่อนเนาะทั้งด้านการศึกษาทั้งการทำงานนะคะโอกาสเหล่านี้เป็นโอกาสที่ดีที่ได้รับมาเพราะฉะนั้นหน้าที่ของครูจิ๋วที่ทำยังไงที่ให้โอกาสเหล่านี้ไปถึงคนอื่นที่เขาได้โอกาสมากกว่าแล้วเราก็ต้องให้โอกาสในการสร้างที่ยืนให้กับเด็กนะคะเพื่อให้เด็กเขาได้มีที่ยืนบนสังคม
โอกาสที่ครูจิ๋วมอบให้แก่เด็กๆ คือโอกาสทางการศึกษา ไม่ใช่ทุนการศึกษา เพราะครูจิ๋วไม่มีเงิน สิ่งที่ครูจิ๋วทำได้ คือการทุ่มเททั้งแรงกาย แรงใจ เพื่อประโยชน์ของเด็กๆ และเพื่อประโยชน์ของสังคม จึงปลูกฝังให้เด็กๆ รู้จักการให้
เขาเขาได้รับอะไรจากเราให้มากได้จากรับอุดมการณ์ให้เห็นได้รับวิธีการเยอะๆเขาจะเป็นคนที่ไปไกล เรากับเขาไม่ได้แตกต่างกันแต่เราได้รับโอกาสเขาเราเรามีโอกาสเราก็ต้องเอาโอกาสให้กับเขานะคะซึ่งคุณจิ๋วจะบอกเสมอว่าสำคัญที่สุดก็คือโอ้โหเราจนอยู่แล้วโอกาสก็ไม่มีแล้วทำไมยังมีคนจนแล้วคนที่ได้โอกาสมากกว่าเราอีก
ครูจิ๋วไม่เพียงแต่สอนเด็กๆเท่านั้น แต่ยังปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดีให้แก่เด็กๆอีกด้วย
ทำให้เป็นตัวอย่างค่ะทำให้เห็นเราก็ปฏิบัติตัวเองครูจิ๋วไม่กินเหล้าครูจิ๋วไม่สูบบุหรี่ครูจิ๋วไม่เที่ยวครูจิ๋วไม่มีอะไรอ่าแล้วก็ไม่มีอะไรที่ต้องคอร์รัปชันไม่มีอะไร
ดีใจที่ครูเขาให้โอกาสหนูให้การศึกษาหนู
ให้น้องเก่งภาษาไทย แล้วก็ อ่าน เวลาเจอป้ายที่ไหนก็อ่านออกจะได้ไม่ต้องหลง
พอมาแล้วหนูก็เข้าใจว่าทำไมแม่ถึงส่งมา เพราะว่าแบบแม่ไม่ค่อยมีเวลาเลี้ยงหนู แล้วก็เงินก็ไม่ค่อยมี แล้วก็มีน้องอีกคนนึง
ดีใจที่ได้มาอยู่กับครูจิ๋ว อยากทำแบบครูจิ๋วให้โอกาสคนอื่นเขาบ้าง
เราก็เคยอยู่ที่นี่ เขาก็เคยเลี้ยงดูเราอย่างเงี้ยค่ะ หนูก็อยากกลับมาเล่นกับน้องๆทำกิจกรรมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อยากขอบคุณครูจิ๋วที่ทำให้หนูได้มีวันนี้ค่ะ
ก็อยากกลับมาทำเพราะว่าอยากให้โอกาสคนอื่น อยากให้เขารู้
หนูรักครูจิ๋วนะคะ